นวินนวิน ค้างคาวมันกินมะกรูดอะ ค้างคาวกินมะกรูด จริงๆนะนวิน สวัสดีครับรอยต่อ จังหวัดสุโขทัยกับอุตรดิตถ์ก็ไม่มีใครเกินเจ้านี้แหละครับน้าชัยขายลูกชิ้น อร่อยเอาไปไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบอดกินไปครับท่าน
ติ๊บนะ
มัวแต่คุย
ยังไม่ได้ให้เขานะนั่นน่ะ
ที่แตกต่างจากเจ้าอื่นก็คือน้ำจิ้มแกอร่อยมากครับอยากให้
วันที่8กลางคืนก็จัดกันแบบ
ลองชิมกัน ครับผม
ครอบครัว เล่นกัน ร้องเพลงมั่งอะไรมั่งคุย
ลูกชิ้นที่ไหนก็เหมือนกันแหละครับแต่
ครับผมครับ
ที่แตกต่างคือน้ำจิ้มเนี่ยนะครับ
คาราโอเกะคาราโอเกะ
อยากให้ทดลอง หลังจากที่น้าชัยไปแล้วเราก็มาว่าเรื่องของเราต่อนะครับ นี่แหละครับ ขนมะม่วงไปขาย วันนี้7 ลังครับ มุ่งหน้าไปสถานที่แห่งหนึ่ง ครับผม กลับมาแล้วครับในเวลาอันรวดเร็ว แต่ก็ไม่ราบรื่นอย่างที่ หลายคนเข้าใจนะครับ ก็เหงื่อตกพอสมควร ก็นี่แหละครับความสุขของ ชาวนาก็คือวันเกี่ยวข้าว แต่ความสุขของ คนทำสวนม่วงก็วัน ที่ได้ เก็บมะม่วงนี่แหละครับ คล้ายๆกัน ก็ในเขตอำเภอศรีนคร หรือพิชัยที่เขตต่อกันกับผมเนี่ยนะครับ ในย่านนี้ผมสังเกตดูแล้วไปทำอย่างอื่น ถ้าไม่ใช่คนท้องถิ่นซื้อ จะ ไม่ยั่งยืนครับ เนี่ยลำบากครับ เจอก็ไม่กี่ทีครับร่ำรวยไม่กี่หนแล้วเดี๋ยวก็ แต่ความยั่งยืนก็คือนี่ครับ มะม่วง โดยเฉพาะมะม่วงโชคอนันต์นะครับ กับข้าว สองอย่างครับอำเภอที่ย่านบ้านผมเนี่ย ถ้าทำนอกเหนือจากนี้ผมก็เคยทำมาหลายอย่างแล้วครับลำบากหมด ด้วยปัญหาโรคภัยโควิด -19 แล้วก็ความแห้งแล้ง ต่างๆก็อยากจะให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีสติให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ ผลไม้ทุกอย่าง อยากให้อยู่ในเมืองไทยหมดแต่มีอยู่อย่างเดียวที่ไม่อยากให้มาอยู่ใน เมืองไทยเลยก็คือ ลูกท้อครับ อย่าให้อยู่ในใจใครอย่าให้อยู่ในประเทศไทย ฝากไว้แค่นี้นะครับผมครับสวัสดีครับ